รับซื้อรถให้ราคาสูงที่สุดนะครับ รับรถถึงที่ไม่มีหักค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นนะฮะ รถเข้าใหม่แทบทุกวันนะครับผม ให้ราคาสูงจริงนะฮะ อย่าเพิ่งขายใครถ้าคุณยังไม่ได้เช็คราคากับ WOLFPER Bike นะครับ รับรองจะไม่ผิดหวังแน่นอนนะฮะยิ่งสวยเรายิ่งให้ราคาสูง โอนเงินสดเดี๋ยวนั้นตรงนั้น ไม่ต้องรออนุมัติใดๆทั้งสิ้น และมีทีมงานไปรับรถถึงหน้าบ้าน ไม่ว่าคุณจะอยู่3จังหวัดชายแดนใต้หรือจังหวัดอะไรก็แล้วแต่นะฮะ เราไปรับซื้อถึงหน้าบ้านโอนเงินสดเดี๋ยวนั้นตรงนั้นเลยนะครับผมไม่มีหักค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นนะครับ add ไลน์ @w635 หรือสแกน QR code มาได้เลย @w635 นะครับผม โอเคครับผม ไปชมรถที่น่าสนใจกันดีกว่านะฮะ รถบ้านมือเดียวราคา WAVE มาอีกแล้วนะครับผมนี่รถ 300 cc นะครับ พิกัด 300 cc ABS หน้าหลัง ขายราคา WAVE อีกแล้ว เอาอีกแล้ว WOLFPER Bike นะครับผมมาดูกันดีกว่าสภาพคันนี้เป็นไงกันบ้าง คันนี้เนี่ยเป็นรถบ้านมือเดียวนะครับคุณผู้ชมปี 2016 นะฮะ และนี่ครับเปลี่ยนปลอกแฮนด์ให้เรียบร้อย เป็นแข้งทองเรียบร้อยแล้วนะครับ แข้งทองแข้งดำต่างกันยังไง เวลาจะซื้อนะครับผมแนะนำซื้อได้ซื้อเป็นแข้งทองนะครับจบกว่า เพราะว่าตัวแคร้งดำเนี่ยนะฮะราคาตกรูปเพราะอะไร เพราะว่า 1 ข้อเหวี่ยงมันชอบเสียนะครับ ตัวแข้งทองจะเปลี่ยนมาจากโรงงานแล้วคืออัปเกรดแล้วนั่นเองนะครับ เพราะฉะนั้นแคร้งทองจะไม่มีปัญหา ข้อเหวี่ยงเกือบหมื่นนะคุณผู้ชมผมบอกเลยเกือบหมื่นและอย่างสมมุติต่อให้คุณซื้อตัวแข้งดำมาแล้วแล้วคุณเปลี่ยนข้อเหวี่ยงไปแล้วนะครับย้ำว่าเปลี่ยนไปแล้วนะ เวลาไปขายต่อก็ไม่วายโดนระแวงอยู่ดีว่าเปลี่ยนข้อเหวี่ยงแล้วหรือยังความเชื่อใจก็จะต่ำนะครับ แล้วก็ต้องเปิดประกงประเก็นรุ่ยนะฮะคุณมั่นใจได้ไงว่าเครื่องเดิมอะไรประมาณนี้นะครับ แต่คันนี้คุณดูดิฮะเครื่องเดิมแน่นอนครับประเก็นเดิมเลยครับผมไม่มีรอกไม่มีรั่วไม่มีซึม ไม่มีถลอกถอกแถกอะไรใดๆทั้งสิ้นนะครับอ่ะนี่นะฮะ สวยนะครับผม โซ่สเตอร์สวยๆนะครับผมอ่ะก็จะมีจุดพิจารณา1จุดนะครับ ซึ่งจุดนี้ผมตั้งใจเองนะฮะคือยางเดิมนะครับ ก็ยังใช้ได้แต่ดอกเริ่มตื้นแล้ว เดี๋ยวจะมีราคาพิเศษให้ไปเปลี่ยนยางเองนะครับ จะลองบอกว่าปกติแล้วบางทีเนี่ยเปลี่ยนยางให้ ก็เปลี่ยนยางให้เสร็จบางคนก็ไม่ได้ใช้ยางที่ผมเปลี่ยนให้นะ โดยเฉพาะพวกแบบ300 cc นะ บางคนเขาก็อยากจะไปใช้ Pirelli อยากจะไปใช้มิชลินนะครับ ก็เรียกได้ว่าคันนี้ขายราคาพิเศษเพื่อให้ไปทำเปลี่ยนยางเอาเอง นอกนั้นสวยเดิมหมดแล้วนะครับเนี่ยคือยางเดิมเลยนะครับริ้วรอยตามการใช้งานมีบ้างเนี่ยขีดๆข่วนๆเนี่ยเวลาแบบใส่ กันดีดหลังอะไรอย่างเงี้ยนะครับก็เกิดขึ้นได้บ้างเล็กน้อยถือว่าไม่ขี้เหร่ไม่น่าเกลียดนะครับ ตรงนี้หม้อ กันหินดีดหม้อน้ำมีมาให้เรียบร้อยนะครับดิสเบรกมี ABS ทั้งล้อหน้าและล้อหลังปกติใช้งานได้ครบถ้วนนะครับแข้งเครื่องสวยไม่มีเยิ้มนะเนี่ยให้ดูเลยใสๆเลยนะครับประกงประเก็นเดิมทั้งหมดเลยเห็นไหมฮะ สวยๆเลยสลิงยังใสอยู่นะครับท่อเดิมโรงงานนะครับผมมีพ่นกันสนิมทนความร้อนเกรดอุตสาหกรรมให้เล็กน้อยนะครับอันนี้ถือว่าชุดสีสวยนะคุณดูดิ จับหลังเดิมอ่ะ อันนี้ไม่มีคนซ้อนนะครับแทบไม่มีคนซ้อนเลยนะฮะอาจจะเงาๆนิดนึงนะครับแต่ว่ารถสภาพดีแน่นอนนะฮะอันนี้สีเทาเดิมโรงงานมีขีดข่วนตามการใช้งานบ้างเล็กๆน้อยๆน่าจะวางของนะครับนี่นะฮะถ้ามีคนซ้อนเนี่ยตรงนี้มันจะเยินนิดนึงถ้ามีคนซ้อนนะแล้วเวลาทำสีออกมาแล้วก็จะไม่เหมือนเดิมแต่อันนี้คือดูก็รู้ว่าไม่ค่อยมีคนซ้อนนะครับเดิมโรงงานมาเชียวนี่นะฮะถังน้ำมันเดิมๆสวยมีริ้วมีรอยบ้างอันนี้เจ้าของเดิมเขาบอกว่าเวลาเขาออกทริปเขาซื้อกระเป๋าน้ำกระเป๋าแม่เหล็กมากระเป๋าแม่เหล็กมันมีแม่เหล็กตรงนี้ไงแต่มันไม่มีตรงนี้เพราะฉะนั้นมันก็เลยแบบใสๆกันไปบ้างนะครับแล้วก็เนี่ยกุญแจพวงกุญแจนะครับมันก็มีโดนสีๆกันไปบ้างเล็กน้อยอันนี้คือธรรมดามากๆนะครับที่จะเป็นรอยตรงนี้นะอ่ะใครเห็นแล้วรำคาญใจก็เอาไปแต้มๆสีดำจบเลยนะครับผมนะดูแผงคอนี่ครับมอกยังอยู่แผงคอเดิมๆนะครับไม่มีคดงอดุ้งใดๆทั้งสิ้นนะครับผมธรรมดาเดิมๆทั่วไปนะครับ สวยใช้ได้นะฮะปลอกแฮนด์เปลี่ยนให้เพราะว่ามันกระด้างนะฮะจะได้เอาไปใช้งานกันได้เลยทีเดียวกุญแจแท้ครบ2ดอกเล่มพร้อมชุดโอนครบมาดูเครื่องกันดีกว่านะครับว่าเป็นยังไงกันบ้างจับถ้อยเสียให้ดูเดี๋ยวจะได้มาเข้าสู่เรื่องราคารองรับ E20 91 95 และโซฮอนะคือเป็นหัวฉีดเรียบร้อยแล้วนั่นเองนะครับ ABS จะดับไปต่อ10 กิโลเมตรต่อชั่วโมงรถวิ่งมาแค่ 21,287 กิโลนะครับถือว่าวิ่งน้อยมากเลยนะเพราะว่ารถปี 2016 ก็ตก คิดดูดิปีนี้มันเป็นปี 2024 แล้วอะเกือบ10 ปี8 ปีนะ8 ปีวิ่ง 20,000 โลโอ้โหปีหนึ่งหลักพันโลวิ่งน้อยมากๆคุณผู้ชมอ่ะ นี่ฮะไฟสูงไฟต่ำติดครบนะครับไฟพาร์ติดไฟเลี้ยวติดโอ้โหคันนี้บอกเลยผมขายแบบเหมือนเป็น150 ซีซีอ่ะเอางี้ดีกว่าเหมือนแบบเวฟ125อะไรอย่างเงี้ยคุ้มค่านะขับคันนี้ยังไงก็ภูมิฐานนะครับนี่ฮะ ไฟท้ายไฟเบรกติดครบนะครับผมเดี๋ยวเบิ้ลให้ดูนะฮะไม่มีติดขัดเลยนะครับปั๊มติ๊กทำงานครบถ้วนเห็นไหมฮะ สดๆเลยนะครับมาดูควันขาวมีไหม ควันขาวไม่มีเครื่องแน่นอีกแล้วฮะฟังเสียงเครื่องครับ โอ้โหเสียงนุ่มมากเสียงเครื่องนี่แบบแน่นจริงนะฮะแน่นตึบเลย นี่ดับเครื่องด้วยสวิตช์ off run โชว์เลยนะครับผมหลักๆประมาณนี้นะครับผมก็เรียกได้ว่าเป็นรถเรียกว่าบิ๊กไบค์ได้ไหม300 ซีซีผมว่าบิ๊กไบค์ก็ได้นะเพราะมันเป็นขนาดใหญ่นะครับตามคำศัพท์เดิมบิ๊กไบค์ก็คือมอเตอร์ไซค์ขนาดใหญ่นะฮะเครื่องจักรขนาดใหญ่ประมาณนี้นะฮะก็ไม่มีดราม่าเรื่องนี้แล้วนะผมว่าน่าเบื่อแล้วนะมันล้าสมัยไปแล้วแต่ว่าเรื่องนี้นะเราพูดกันแบบเอาให้เข้าใจว่า CB 300 คือมอเตอร์ไซค์ขนาดใหญ่ประมาณหนึ่งแค่นี้ก็พอนะครับผมนะหยุดดราม่าใครดราม่าผมบล็อกเลยนะครับ <laughs> โอเคนะครับผมก็ถือว่าประหยัดน้ำมันมากๆนะครับ CC มาของมันจริงๆมันไม่เต็ม300 ซีซีนะมัน279หรือไงถ้าผมจำไม่ผิดนะครับอัตราบริโภคของมันเนี่ยก็ถือว่าประหยัดน้ำมันมากๆนะครับว่าไม่ได้หนีกับ150มากแต่พละกำลังมันดีกว่ามากเลยนะครับผมมันก็ ตีสักประมาณ 30 กว่าโลลิตรได้นะคันนี้ยิ่งไปออกทริปเนี่ยจะเห็นเลยว่ามันประหยัดน้ำมันมากๆ แล้วรองรับ E20 ด้วยหัวฉีดของ Honda ทำออกมาทุกรุ่นนี่ประหยัดจริงนะครับ คุณดูเวฟดิประหยัดที่สุดอะไรอย่างเงี้ย เขาค่อนข้างทำมาถึง แล้วอย่างตัวนี้ไม่ต้องเข้าศูนย์บิ๊กวิงก็ได้นะครับเข้าศูนย์ธรรมดาได้เลยนะครับอะไหล่มีเพียบนะฮะสั่งเบิกได้นะครับ Honda มีทั่วประเทศไทยนะครับตัวนี้ผมขออนุญาตเปิดราคาแบบเวฟ125 กันเลยนะฮะตัวนี้ 45,900 บาทเท่านั้นพอคุณผู้ชม 45,900 บาทคุณผู้ชมฟังไม่ผิดนะ 45,900 นะครับราคาเหมือนเวฟ125 แต่คุณได้ดิสเบรกหน้าและหลังล้อแม็กด้วยและที่สำคัญนะครับผมเป็น ABS ทั้งล้อหน้าและล้อหลังนี่ตัวนี้มีกันดีดมาให้เราด้วยนะฮะก็ทีแรกเนี่ยจริงๆแล้วเนี่ยถ้าเปลี่ยนยางอ่ะผมก็จะขายอยู่ 489 499 นะครับ 3-4 พันตรงนั้นคุณผู้ชมเอาไปจัดยางได้เลยจะยางเปอร์เซ็นต์จะยางใหม่จะยางมิชลินพิลลี่อะไรแล้วแต่งบคุณเลยนะฮะตรงนี้เป็นส่วนลดของเราให้ไปนะครับเหลือแค่ 45,900 แถมส่งฟรีให้อีกต่างหากกรุงเทพปริมณฑลและต่างจังหวัดใกล้เคียงอยุธยาปทุมธานีก็ฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายนะครับ ส่งตรงถึงหัวกระไดหน้าบ้านท่านเลยในราคาแค่ 45,900 ช้าอดแน่นอนครับคุณผู้ชมครับจับจองกันได้เลยมาก่อนได้ก่อนนะครับรถที่ร้านจบไวบางที 10-20 นาทีไปเรียบร้อยแล้วครับคุณผู้ชมจับจองกันได้เลยนะฮะ 064-6363-635 064-6363-635 นะครับจองก่อนได้ก่อนเลยนะฮะส่วน ID Line ผมนะครับผมแปะ QR code เอาไว้ให้คุณสามารถสแกน QR code ได้เลยนะฮะเรารับซื้อถึงที่ไม่มีหักค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นรับซื้อให้ราคาสูงด้วยโอนเงินสดเดี๋ยวนั้นตรงนั้นไม่ต้องรออนุมัติคุณผู้ชมฟังไม่ผิดนะโอนเงินสดเดี๋ยวนั้นตรงนั้นไม่ต้องรออนุมัติใดๆทั้งสิ้นนะครับมีเล่มพร้อมชุดโอนครบรถสวยผมดันราคาให้สูงปี๊ดเลยนะครับรับซื้อแพงๆโหดๆกันไปเลยนะฮะคือจริงๆอ่ะจะต้องบอกว่ายิ่งรถสวยกำไรผมยิ่งน้อยคือผมอยากได้รถสวยมาโชว์ในร้านนะครับพอใครที่เคยขายรถสวยมาไอ้พวก100 โลอ่ะรู้กันดีว่าผมกำไรนี่โอ้โห กระปุดกระปิดกระปิดกระปิดมานะครับผมอันนั้นเคยขายให้ผมเขาจะรู้กันดีนะครับว่ากำไรน้อยมากเน้นว่าแบบให้จบรถมาเพื่อให้ได้เอารถสวยๆมาโชว์กันนะฮะแล้วเราของเราไม่แท้ทุกคัน 20,000 โลก็ขายของ10,000 โลเดี๋ยวมีนูโว 70,000 โลให้ดูด้วยนะฮะคือไม่มีกอไม้สักคันเอาแบบว่าสดๆแบบนั้นกันไปเลยขายกันแบบเห็นชัดๆเลยสภาพดีบอกดีมีงานที่ต้องไปเก็บก็ต้องบอกกันตรงๆอะไรประมาณนี้นะครับผมคันนี้คุ้มค่าคุ้มราคามีแค่เปลี่ยนยางอย่างเดียวจบเลยแล้วเราก็ให้งบไปเปลี่ยนยางแบบเหลือเฟือด้วยนะครับผม 45,900 บาทนะฮะจองก่อนได้ก่อนช้าอดบางที 10-20 นาทีไปเรียบร้อยแล้วอย่าลืมกด Subscribe กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนกันด้วยเดี๋ยวไปดู CBR 300 อีกคันกันคันนี้นะฮะเป็นชื่อผมเองเลยนะเดี๋ยวไปดูกันว่าทำไมถึงเป็นชื่อผมนะ สวัสดีครับคุณผู้ชมคันนี้เป็น CBR 300R นะครับคุณผู้ชมครับปี 2018 นะแล้วรถคันนี้เป็นชื่อผมด้วยเพราะอะไรนะฮะจริงๆแล้วรถคันนี้เนี่ยเป็นรถบ้านมือเดียวเลยนะคันนี้นะฮะแล้วก็พี่ผู้ใหญ่คนนี้ให้ความอนุเคราะห์นะครับกราบขอบพระคุณมากๆรถคันนี้พี่แกไม่ได้ใช้นะครับก็แบ่งมาขายให้เพียงแต่ว่ามีข้อแม้ว่าจะขอโอนมาเป็นชื่อผมเลยเพราะฉะนั้น ก็จากพี่เจ้าของเดิมมาเป็นชื่อผมเลยทันทีนะครับผมเล่มพร้อมชุดโอนครบถือว่าเป็นรถบ้านมือเดียวนะแต่ความสำคัญของคันนี้มันไม่ใช่เรื่องนั้นครับผมความเด็ดดวงมันไม่ใช่เรื่องนั้นมันคือเรื่องนี้ครับคุณผู้ชมมา ดูกันเลยนะฮะเดี๋ยวคุณดูหน้าไมล์นะเดี๋ยวค่อยไปดูส่วนประกอบต่างๆนี่ครับ350 โลตอนเอามาเนี่ย328 โลนะผมขี่ test ไป20โลเหมือนกันนะครับผมขี่ test ให้รู้เรื่องเลยนะครับว่าเป็นยังไงกันบ้างรถสมบูรณ์นะครับผมพร้อมใช้รถ300 โลคุณผู้ชมมาดูส่วนประกอบกันดีกว่านะฮะยางนะครับผมนี่ตุ้มยังอยู่เลยนะครับแล้วจอดในร่มตลอดนะนี่นะฮะแถบสียังอยู่คีบกลางยังเป็นร่องดิสเบรกไม่มีแม้แต่สนิมขี้เกลือเพราะจอดในร่มนะคุณผู้ชมเนี่ย mark เดิมยังอยู่เลยนะครับแล้วที่เป็นปื้นดำอย่างนี้นะฮะคือที่ขี่ไปประมาณ300โลเนี่ยแหละครับนิดเดียวแล้วดูสันนี่ขาวใสสะอาดเอี่ยมอ่องเลยนะครับรถใหม่รถสวยมากๆคอท่อเดิมจัดนะครับหม้อน้ำอะไรพวกนี้เดิมหมดนะครับสภาพรถสวยกิฟนี่นะฮะชุดสีดำด้านตัวสีตัวสุดท้ายก่อนเปลี่ยนโฉมหายากนะครับตัวหน้ากระต่ายแบบนี้นะหลายๆคนแซวนะว่ามันเป็น CBR 300 หน้าตัวพันนะครับผมเพราะสมัยนั้นเนี่ยตัวพันหน้าแบบนี้เลยนะครับเป็นหน้ากระต่ายนะฮะอ่ะตัวนี้ถังสวยนะครับมีขีดข่วนนิดหน่อยนะฮะเป็นแบบวางของนะครับผมโดนนิดๆหน่อยๆนะตามการใช้งานแต่ถังเดิมนะครับ พวกนี้สีเดิมโรงงานทั้งหมดกุญแจแท้มีครบ2ดอกนะคุณผู้ชมนะฮะแล้วก็มีกุญแจกล่องมาให้ด้วยนะครับซึ่งกล่องข้างหลังเนี่ยที่คุณผู้ชมเห็นเนี่ยมันไม่ใช่กล่องธรรมดามันเป็นกล่องปี๊บเหล็ก ตัวนี้น่าจะมี 4-5 พันนะเพราะมันไซส์ใหญ่เหมือนกันนะครับผมนี่เราก็แข็งแรงมากนะครับให้ดูด้านในบุมาเป็นอย่างดีนี่ฮะบุมาเป็นอย่างดีนะครับใส่มือถือใส่ gadget อะไรพวกนี้ได้นะเล่มพร้อมชุดโอนครบนะครับและที่สำคัญครับ book service มีด้วยคู่มือมีครบมาพร้อมกุญแจสำรองอยู่ในซองนี้เรียบร้อยนะครับผมใครไม่ชอบปี๊บตัวนี้ขายได้นะครับคุณผู้ชมหลักพันนะอ่ะแล้วก็จับหลังนะครับผมใส่ rack ของ Triple S King มานะครับโอ้ Triple X สมัยแรกๆเลยมั้งเนี่ยที่ยังเป็นแบบสติกเกอร์แบบนี้เดี๋ยวนี้มันจะเป็นโลโก้นูนแล้วใช่ไหม Triple X เนี่ยทำ Triple S เนี่ยทำ rack มานานแล้วนะครับแล้วก็ได้รับคำชมเป็นอย่างยิ่งว่า rack เขาแข็งแรงทนทานนะครับผมเบาะเบอร์เดิมโรงงานคุณดูดิไม่มีขาดเลยดูแลดีมากๆนะครับอ่ะโซ่สเตอร์เหลือๆใหม่ๆเพียงแต่ว่าอาจจะมีสนิมผิวบ้างเล็กน้อยอันนี้ธรรมดาทั่วไปเห็นไหมฮะสเตอร์นี่ทู่ๆเลยนะครับไม่มีแหลมเปียวคือใช้เป็นนานๆมันจะยิ่งแหลมนะฮะแล้วก็นี่ครับโช้คเดิมโรงงานใสไหมคุณผู้ชมโอ้โหแวววาวเลยเป็นไง นะยางหลัง มีตุ่มอยู่เลยนะครับผมแล้วก็นี่ครับกันดีดท้ายก็ยังอยู่นะแข้งเครื่องสวยแห้งๆนะครับประกงประเก็นเดิมทั้งหมดเลยนี่งัดให้ดูนิดนึงประกงประเก็นเดิมทั้งหมดเลยแข้งเครื่องสวยๆใสๆนะครับเกียร์ใสสวยมาดูอีกฝั่งหนึ่งกันบ้างนะครับผมคันนี้หลุดมาจากป้ายแดงเลยมีแบบริ้วรอยนิดๆหน่อยๆเท่านั้นเองนะครับมาดูด้านล่างนี่ฮะดิสเบรกเป็นไงคุณผู้ชม ใสไหมใหม่กิ๊บเลยเห็นไหมฮะสันยังขาวอยู่เลยอ่ะ นี่ครับท่อไอเสียปลายท่อเนี่ยยังแทบไม่โดนความร้อนเลยมันยังเป็นแบบสีแบบ anodize เดิมของผิวมันเลยอะฮะคือใช้ไปนานๆตรงนี้มันจะคล้ำแล้วมันก็จะดำขึ้นถูกไหมฮะแต่ตัวนี้มันจะเป็นสีแบบออกแนวทองเหลืองทองแดงอยู่เลยนะครับจะมีตรงนี้นะฮะโดนน้ำนะครับผมเป็นลายน้ำนะตรงนี้อาจจะต้องไปขัดไปปั่นนิดนึงแต่มันเป็นที่ผิวออกซิเดชันแล้วนะครับเพราะฉะนั้นก็มองข้ามได้มองข้ามไปดีกว่านะครับไม่ต้องไปสนใจมันเล็กๆน้อยๆนะฮะนี่ครับโช้คกระเดื่องโช้คพวกนี้เป็นไงฮะใสไหมครับอันนี้ให้ดูกันเลยนี่ตาแมวสวยๆใสๆไม่มีขุ่นนะครับ mark เดิมยังอยู่โอ้โหปะเก็นเดิมคงเข้มเห็นไหมฮะ แค่ปะเก็นเดิมก็ขู่ได้เป็นโยชน์แล้วนะครับอาจจะมีแบบลอกๆบ้างเล็กน้อยนะรถมันจอดนะครับอ่ะเป็นธรรมดานะมี ABS ทั้งล้อหน้าและล้อหลังเครื่องสดใหม่มากหัวน็อตไม่ขยับแม้แต่จุดเดียวนี่ครับสภาพสวยๆเดี๋ยวให้ดูแผงคอฝั่งนู้นดีกว่าจะดูได้ชัดเจนง่ายกว่านะครับนี่ฮะมอกยังอยู่เห็นไหม นี่ผิวเดิมนะครับผิวทรายนะคอไม่เคยตั้งนะครับผมเดิมโรงงานไม่มีคดงอตอกดุ้งใดๆมาทั้งสิ้นมาทีนี้เรามาทำความรู้จักเครื่องยนต์มันดีกว่านะครับจับท่อไอเสียให้ดูว่าเครื่องเย็นๆมันเป็นยังไงนะครับผมจิ้มสตาร์ท นี่ฮะให้ดูอีกทีนึงนะ เดี๋ยวจิ้มสตาร์ทให้ดู แทบจะสะกิดครับคุณผู้ชม ABS จะดับไปต่อ10 กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะอ่ะบิดให้ดูนะครับดูรอบนะปั๊มติ๊กไม่มีปัญหาเลยนะ เห็นไหมฮะ บิดเป็นมาควันขาวไม่บังเกิดนะครับ โอ้โหเสียงเร้าใจใครที่หาทรง sport touring นะ CBR 300 ตอบโจทย์แน่นอนทำไมผมถึงเรียกว่า sport touring คุณดูนี่นะครับผมนะ นี่ฮะรถมันเป็นทรงสปอร์ต fairing หน้ามันเป็นแบบนี้ถูกไหมครับ แต่ว่านี่ครับผม ตัวแฮนด์นะครับมันจะยกขึ้นมาอีกหน่อยนึงนะครับเขาเรียกว่า sport touring เพราะว่าคันนี้ พอมันเป็นสปอร์ตเนี่ยบางหลายคนอาจจะกลัวว่าเฮ้ยปวดหลังแน่เลยต้องโน้มไปข้างหน้าแน่เลยเขายกแฮนด์ขึ้นมาอีกนิดนึงเพื่อให้คุณเนี่ยสามารถเอาไปคันนี้ไปขี่ท่องเที่ยวได้และคันนี้เนี่ยทีแรกเจ้าของเดิมก็ตั้งใจจะขี่ท่องเที่ยวด้วยถึงได้ใส่ปี๊บตัวนี้มานะครับผมนะก็เลยกลายเป็น sport touring ที่เจ๋งมากๆคันหนึ่งนะครับใครที่จะเอาไปใช้ในเมืองก็ใช้ได้ใครที่จะไปใช้นอกเมืองขี่ออกทริป300 ซีซีมันก็ไปได้อยู่แล้วนะครับผมไฟหน้าติดครบนะครับตรงนี้เนี่ยรถสปอร์ตนะครับผมมันจะเป็นไฟสูงนะไม่ต้องตกใจหลายคนบอกพี่ทำไมไฟขาดไม่ได้ขาดนินจาก็เป็น Z ก็เป็นนะครับผมนี่นะมันจะเป็นเอาไว้สำหรับไฟสูงนะครับไฟหรี่ติดครบนะครับอันนี้ไฟเลี้ยวนะให้ดูกันเลยนะครับไฟเลี้ยวซ้ายขวาติดครบหมด นี่ครับด้านหลังนะครับผมติดครบหมด นี่นะครับซ้ายขวาไฟท้ายติดครบหมด ครบถ้วนนะครับผมไปลองขี่มาเรียบร้อย 20 กว่าโลบอกได้เลยครับว่าสดใหม่แรงนิ่มนะครับผมคันนี้นิยามของคันนี้เลยนี่ครับดับเครื่องนิดนึง cockpit สวยไหมเป็นไงฮะ เป็นไงฮะนี่นะไม่มีแม้กระทั่งแบบน้ำมันเบรกลงมาด้วยนะครับน่าใช้มากๆมาคุยกันเรื่องราคากันดีกว่าตัวนี้รองรับ E20 91 95 โซฮอนะครับผม 300 cc แคร้งทองไม่มีปัญหาเรื่องข้อเหวี่ยงแล้วแน่นอนนะครับผมก็เหมือน CB 300F นะฮะตัวนี้ปี 18 ด้วยสดใหม่รถมือเดียวแต่ว่าเป็นชื่อผมแล้วนะครับถ้านับตามจริงจริงๆคือมันใช้แค่มือเดียวนะครับ300 โลเพียงแต่ว่าพี่เจ้าของเขาอยากให้โอนมาเป็นชื่อผมเลยนะครับก็โอนให้เรียบร้อยแล้วนะฮะเพราะฉะนั้นจัดไปครับผมคันนี้ราคาอาจจะไม่ได้ถูกมากแต่คุ้มค่านะฮะต้องบอกว่ามันเป็นราคาแบบราคาเวฟราคา PCX นะครับผมอาจจะไม่ได้เป็นเวฟมือ2นะอาจจะเป็นเวฟมือ1นะครับผมตัวนี้ 69,900 บาทเท่านั้นพอคุณผู้ชมราคา 69,900 แค่ปี๊บก็คุ้มแล้วเอาง่ายๆว่าในท้องตลาดเนี่ยราคาจะส่วนใหญ่จะอยู่ที่ประมาณ 65,000 68,000 นะครับสภาพสวยๆนะย้ำอีกครั้งว่าสภาพสวยๆนะครับคันนี้300 โลสภาพน้องๆป้ายแดงครับคุณผู้ชมครับ 69,900 บาทรวมส่งให้ฟรีกรุงเทพปริมณฑลและต่างจังหวัดใกล้เคียงเหนือใต้ออกตกส่งได้ทั้งนั้นนะครับอย่างโคราชชลบุรีผมคิดค่าส่งอยู่แค่500 บาทครับคุณผู้ชมครับ500 บาทเท่านั้นส่งตรงถึงหัวกระไดหน้าบ้านท่านเลยนะครับผมนะโอเคนะครับผมอันนี้เรื่องการจัดส่งนะส่งได้ทั้งหมดนะครับภูเก็ตเชียงใหม่เชียงรายอะไรส่งได้นะฮะโคราชชลบุรีคิดค่าส่งแค่500นะครับอยู่จังหวัดอะไรโทรมาคุยกันอย่างปทุมธานีอยุธยาไม่ต้องมีค่าจัดส่งนะส่งให้ฟรีนะครับนนทบุรีปทุมธานีนครปฐมสมุทรปราการสมุทรสาครส่งฟรีหมดเลยครับไม่มีค่าใช้จ่ายครับผมอันนี้เรื่องแรกเรื่องที่2ตรวจเช็คสกรีน20 จุดระบบไฟระบบเบรกระบบขับเคลื่อนและแบตเตอรี่ตัวนี้ตรวจเช็คให้เรียบร้อยพร้อมใช้งานครับคุณผู้ชมเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องให้เรียบร้อยเอาไปใช้งานซิ่งได้เลยนะครับ300 โลมันยังไม่ถึง run-in เลยด้วยซ้ำอ่ะแต่ว่าเราก็จัดให้เปลี่ยนให้นะครับแต่แนะนำเดี๋ยวตอน1,000 โลคุณผู้ชมไปเปลี่ยนอีกทีนึงนะหลักร้อยนะครับผมเพื่อให้เอาเศษตะกันจากการผลิตเริ่มต้นเนี่ยออกไปให้หมดนะครับผมนะอันนี้ข้อที่2ตรวจเช็ค20 จุดพร้อม service ให้ข้อที่3รับประกันตัวเครื่องยนต์ให้ต่างหากจากทาง WOLFPER Bike เองเลยอีก1เดือนแบบไม่จำกัดระยะทางนะฮะจะวิ่งพันโลหมื่นโลแสนโลก็ไม่เกี่ยงกับรับประกันเครื่องยนต์มีปัญหาอะไรเอาเข้ามา service ได้เลยไม่มีค่าใช้จ่ายแม้แต่บาทเดียวครับ3บริการนี้ให้ไปในราคา 69,900 โคตรคุ้มโคตรถูกโคตรประหยัดนะครับมือ1แสนกว่าตอนนี้เหลือ699ราคายังกับ XSR ราคายังกับเวฟ125มือ1อะไรประมาณนี้ใครที่จะหาเวฟ125มือ1ลองดูคันนี้ก่อนนะครับภูมิฐานกว่านะฮะแล้วก็มั่นคงได้300 cc ABS ดิสเบรกหน้าหลังล้อแม็กขนาดใหญ่ขับแล้วมั่นใจออกต่างจังหวัดก็ปลอดภัยนะครับผมมีระบบช่วยมากมายนะฮะแค่ ABS ดิสเบรกก็เรียกว่าครบถ้วนแล้วนะครับผมนะ 69,900 ช้าอดแน่นอนบางที5นาที10นาทีปิดจองกันเรียบร้อยแล้วแล้วยิ่งรถหลักร้อยโลแบบนี้ผมบอกเลยว่าไม่ควรพลาดนะช้าอดแน่นอนบางทีเนี่ยโอกาสอยู่ในมือคุณแล้วคุณคิดนานอีกวินาทีหนึ่งอาจจะมีคนจองไปแล้วก็ได้นะครับอันนี้ต้องบอกกันตามตรงรถที่ร้าน WOLFPER Bike จะจบกันไวนิดนึงรถ ถูกๆที่ไหนก็มีนะครับแต่ถ้ารถดีมีคุณภาพแล้วเรารายงานแบบซื่อตรงซื่อสัตย์นะครับต้องที่ WOLFPER Bike เลยมีรอยบอกมีรอยมีรอยแล้วเก็บงานแล้วไม่มีรอยแล้วก็บอกด้วยนะครับแล้วคันไหนสวยจริงก็บอกจริงนะครับไมล์แท้หมดเดี๋ยวมีแบบ 70,000 โลแสนโลก็ขายแบบนั้นนะครับไม่มีกอไมล์นะฮะแท้ทุกคันแน่นอนนะครับผมโอเคนะครับผมสามบริการนี้ในราคา 69,900 ช้าอดโทรมาได้ที่ 064 6363 635 064 6363 635 จองก่อนได้ก่อนเลยนะช้าอดนะครับหรือใครอยากจะ turn รถเรารับซื้อให้ราคาสูงโอนเงินสดเดี๋ยวนั้นตรงนั้นนะครับผมไม่ต้องรออนุมัติใดๆทั้งสิ้นนะครับก็โทรติดต่อมาได้หรือ add ไลน์ส่งรูปมาได้นะครับเดี๋ยวเราประเมินราคาให้นะฮะ แล้วก็ ID Facebook Fanpage ผมนะครับ WOLFPER Bike ชื่อเดียวกับชื่อ Channel ไปติดตามกันไว้ได้เลยนะครับถูกตาต้องใจคันไหนนะครับทักไลน์มาขอดูรูปเพิ่มเติมได้เลยนะครับอย่างคันนี้นะสภาพ 90-95% บวกบวกนะครับคุณผู้ชมใหม่จัดจริงจองให้เร็วจองให้ไวช้าอดแน่นอนสวยจัดไหมล่ะฮะชุดสียังไม่ซีดเลยคิดดูนะฮะดูแลดีขนาดไหนนี่โอเคนะครับผมบาย